สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lovetaurant นะคะ แล้ววันนี้มาจ่ายตลาดค่ะ แขกรับเชิญมาไม่ได้ละ งั้นเดี๋ยวขออนุญาตไปซื้อของกันนะคะ
Un peu d'espoir ce soir, j'ai tant de peine, vous, quand je garde un regard.
กำลังเลือกซื้อผักอยู่ค่ะ เพราะว่าจะไปทำสุกี้ให้แขกรับเชิญทานนะคะ ผักบุ้งผักกาดขาวขึ้นช่ายนี่ ขึ้นช่ายเนี่ยนะคะ เวลาเราเลือกซื้อนะคะ ต้องเลือกสีที่มันแบบว่าใบสีอ่อนๆนะคะ แล้วก็ ดูสดๆอย่างนี้ แล้วเวลาเราไปปรุงอาหารนะคะ ก็ไม่ควรจะสุกเกินไปค่ะ เพราะว่าเดี๋ยววิตามินแล้วก็เกลือแร่ที่อยู่ใน ขึ้นช่ายเนี่ยค่ะ เดี๋ยวมันจะหมดไปค่ะ แล้วก็ขึ้นช่ายเนี่ยค่ะยังมีประโยชน์อีกมากมายเลยทีเดียว ถ้างั้นเดี๋ยวขอเลือกซื้อก่อนแล้วกันนะคะ
Me donnerez-vous ce soir un peu d'espoir?
โอเค ตอนนี้กลับมาสู่ครัวอันแสนสวย <laughs> โอเคนะคะ แล้วก็แขกรับเชิญที่ข้างๆนะคะ ก็เป็นน้องชายที่น่ารักมากๆนะคะ น้องต้นนั่นเองสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องต้น the star น้องต้นนี่คือตอนนี้มีผลงานอะไรบ้าง
เพิ่งจบไปก็โรงแรมผีครับผม
อืม สนุกสนานมากมาย
ก็เหนื่อยนิดนึงเหนื่อยครับเกือบตายด้วย
เหนื่อยไหมเพราะว่ามันเป็นเรื่องผีทำไมอ่ะ
เกือบตกหน้าผาครับ
อุ้ยเหรอ
สูงประมาณตึกเก้าชั้นอะ
แล้วไปทำอีท่าไหน
คือแบบอันอื่นมันจะเป็นแบบมีต้นไม้บังแล้วตรงเนี้ย
อ่า
เหมือนเราต้องโดนพี่ชาคิด ผลักกระเด็นตกหน้าผาจริงแต่ว่าเขาให้ผ่านกล้องไงครับ
ผัก อืม
แล้วพอผ่านกล้องปุ๊บมือเราถึงจะคว้าต้นไม้ทัน
อ๋อ อ่า
แล้วเขาบอกว่าถ้าไม่สวย
เออเอาใหม่
ลองดูแล้วเราก็เลยไม่เอามือไปแล้วก็คว้าต้นไม้ไม่ทัน
เออ
แต่ว่าดีนะครับพี่พี่ตากล้องเขาคว้าเราทันอ่ะ
ไม่อย่างนั้นก็กลิ้งลงไปแล้ว
คือต้นถลายไปแล้วต้นถลายไปแล้วนิดนึงแต่ว่าพอเขาจับไว้เราก็เลยหยุดตกไว้
อืม
ก็เลยไม่ได้ตกลงไป
อ๋อ โหย
ไม่งั้นเป็นผาต้นละ แข่งกับผาแต้ม
ตื่นเต้นนะเนี่ย แข่งกับผาแต้ม เป็นคนกรุงเทพหรือเปล่าคะพี่ฝากถาม
เปล่าครับเป็นคนเกิดเชียงใหม่ครับเป็นคนเหนือแต่ว่าไปอยู่ลำปาง
เหนือ เห็นไหมผิวถึงดี
นาน อย่างเงี้ย
อืม วันนี้นะคะมาบ้านพี่อ๋อมนะคะ ต้อนรับเทศกาลสงกรานต์นะคะ ก็จะทำสุกี้แห้งน้ำขลุกขลิก
อืม ครับ
เกี่ยวป่ะไม่รู้
เกี่ยว
เออเพราะว่ามันเป็นสีสันนู่นนี่มีสีแดงสีอะไรสงกรานต์มันจะเป็นแบบว่าออกสีสันนิดนึง
เพราะว่า
ปีใหม่ไทย
อ๋อ
อืม แล้วทำไมถึงอยู่ดีๆคิดมาแบบว่าเออประกวดเวทีใหญ่ ขนาดนี้
อืมเพราะว่า จริงๆผมจบการละครครับ ที่มอกรุงเทพแล้วเสร็จปุ๊บได้เรียนตัวหนึ่ง
ค่ะ
musical
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยการร้องเพลงนี้ก็สนุกดี
ก็เลยแบบว่าลองมาประกวดดู
ใช่
แล้วก็ได้เลยอ่ะ
ได้ครับ
แล้วคิดไหมว่าเราจะได้อ่ะ
คิดครับ <laughs>
คิด
ถ้าน้องๆคนไหนจะประกวดนะครับคือจะทำอะไรก็ตามทุกอย่างถ้าสมมุติว่าคิดว่าทำไม่ได้คุณก็แพ้ตั้งแต่คิดแล้ว
ค่ะ นี่จริงๆ
ใช่ไหมฮะ
ใช่เห็นด้วยเลย
ผมก็เลยคิดว่ายังไงยังไงเราก็ติด
เออ
เราเข้าไปเราคิดไว้ก่อนเลยเฮ้ยติดแน่
ว่าเออเราได้แน่
เราได้แน่เบสิก
แล้วเราไม่แบบว่าตื่นเต้นหรอ
ก็มี
มันเวทีใหญ่อ่ะ
ตื่นเต้นมากแล้วมีรุดด้วยอย่างเงี้ยเฮ้ยยังไงรุดก็เข้าเราจะเข้ากัน <laughs> หล่อสู้รุดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ
อ่าแต่ว่าก็เข้ามาครับ
ื ม ยังไม่เคยเล่นหนังใช่ไหมคะ
ยังครับ
แล้วละครเวที
ก็ยังครับก็เคยเล่นสมัยมหาลัยมหาวิทยาลัยครับ
จริงว่าเดี๋ยวก็คงเร็วๆนี้ละมึง ชอบเข้ามาในวงการแล้วชอบชอบไหม
ชอบนะฮะ ชอบตรงที่ว่าได้เจอคนเยอะขึ้น
อืม
ได้ทำงานกับคนหลายคนเหมือนละครแต่ละทีมก็ต่างกัน
จริง อืม
สไตล์ของแต่ละเรื่องการทำงานของเขาก็ต่างกันผู้กำกับแต่ละคนก็ต่างกันจริงๆต้นชอบเรียนรู้
ก็ไม่เหมือนกัน
มนุษย์นะครับ
แล้วบทบาทที่เราบอกว่าชอบสุดที่ผ่านมาที่เราเล่นน่ะ ชอบบทไหนอ่ะ
ชอบสุดจริงๆแล้วชอบไอ้เนี่ยเรื่องที่เป็นฮีโร่ฮีโร่ฮีโร่พันรักเนี่ย
อ๋อ
คือแบบว่าโกงนิดๆแล้วก็ เล่นแล้วเหมือนเราตอนเด็กๆอ่ะ
อ่าอ่า
ที่เราก็อยากเป็นฮีโร่เราอยากปล่อยพลังแบบปุ๊ชอะไรเงี้ย
อืม
<laughs> ผมเป็นคนแบบ alert
<laughs> ปล่อยแสงปล่อยอะไรอย่างงี้เออ
ใช่ปล่อยแสงเตะต่อยอะไรเงี้ยขึ้นเองครับ
เออแสดงว่าชอบแบบแอคชั่นนะเนี่ย
แอคชั่นก็ชอบแต่แบบ
บู๊อะไรแบบเนี้ย
แต่พออากาศบ้านเรามันเหนื่อยมาก
เออมันแอคชั่นเมืองนอกไหมฮอลลีวูด
เออเมืองนอก กัมพูชาเขมร อากาศดีนะครับ
เพื่อนประเทศเพื่อนบ้านอะเออกันดีนะ
ใช่ อากาศดีเราน่าจะไปถ่ายกันนะ
เออแล้วที่ผ่านมาเคยเล่นบทลายบ้างยังอะ
ก็เนี่ยครับเรื่องนี้ครับฮีโร่พันรัก
เรื่องนี้อืม
ก็ร้ายครับร้ายจะฆ่าพ่ออะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
ฆ่าพ่อตบแม่
อ่าวนิสัยแย่นะเนี่ย
ตีแฟนตัว
ผูผิดผิดนะเนี่ย
ตัวละครตัวนั้นเฉยๆครับ จริงๆผมเป็นคนดีมีความรับผิดชอบต่อสังคม
เออ แล้วตอนที่แบบว่าเราหลังจากที่เราได้รับตำแหน่งแล้วเนี่ยเรามีแฟนคลับเยอะแยะมากมายอย่างเงี้ยเรามันไม่เสียเวลาไปส่วนตัวของเรามา
ตอนแรกก็เสียครับ
เนาะ
ตอนแรกเสียตอนหลังปุ๊บ
ชิน
เราก็ให้เขารู้ว่าเรานิสัยเป็นยังไงจริงๆเลยดีกว่า
เออ
เหมือนแบบจะไปไหนก็ได้จะไปเที่ยวจะไปอะไรก็
นู่นนี่ เออ
ถ้าเกิดเจอเขาก็ชวนกันไปเลย
อืม
ก็กลายเป็นว่า
สนิทกันไปเลยเป็นเพื่อนกัน
เหมือนละ สนิทกันเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นแบบคนที่ให้กำลังใจเราได้เลย
เออ ดีเนอะมีแฟนคลับน่ารักน่ารักเนี่ยพี่ผมว่านะเพราะว่าเขาจะเป็นกำลังใจคอยเช็คข่าวคอยนู่นคอยนี่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับน่ารักมาก ถือว่า ถ้าไม่มีใครเข้าใจเราอย่างน้อยเขาก็รับฟัง
อ๋อพี่ผมเข้าใจนะ
ขอบคุณครับ
<laughs> ก่อนที่เราเข้ามามุมมองที่เรามองวงการนี้มองเป็นไงอะ
มันสวยงาม
อ่า
มันสวยงามเพราะภาพมันออกมาสวยงาม
อ่า
แต่พอมาทำรูปมันเหนื่อย มันเหนื่อยจริงมันเหนื่อยจริงคือแบบ
เหนื่อยยังไงเหนื่อยในการทำงานหรือว่าเหนื่อยแบบว่าในเรื่องอื่นๆหรือเรื่องแบบว่า
เมื่อก่อน เรื่องอื่นๆก็เหนื่อยบ้างครับ
อืม
แต่ว่า เหนื่อยบ้างแต่เราก็ต้องปรับตัว
อ่าเราต้องปรับตัวนิดนึงเนาะ
แต่การทำงานรู้สึกว่ามันมันเหนื่อยคือไม่ใช่ว่าทำงานแล้วเหนื่อยแล้วท้อ
อ่า
มันเหนื่อยกว่าที่เราคิดฮะเหมือนเมื่อก่อนใครก็จะคิดโอ๊ยไปแสดงแป๊บแป๊บ
อ่า ก็ได้แหละ
ก็ได้เงินละเฮ้ยมันไม่ใช่แค่นั้นเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่
อืม
insert มุมกล้องอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันเหนื่อยบางถ่ายบางเรื่องถ่ายข้ามวันใช่ไหมครับ
บางทีหนังอย่างหนังผีอย่างเงี้ยเนาะเราก็ต้องถ่ายดึกอะไรแบบเนี้ย
ใช่ เลิกตีสี่เลิกหกโมงเช้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อย่างละครนี่เราต้องเรียน acting เปล่าอ่ะ
เรียนครับเรียนเพิ่ม ที่จบมหาวิทยาลัยมาแล้วก็มาเรียนเพิ่มต่อครับ
อ๋อ
เรียนกับหม่อมน้อย
ยากไหม ความรู้สึก
ผมว่าหม่อมเป็นครูที่เป็นครูเลยอะฮะ
อืม อืม
พูดได้เต็มปากเลยว่าเป็นครู
น้องต้นอยากจะแบบทำอะไรอีกไหมในวงการเนี้ย
อืมตอนนี้เราก็คงเล่นละครไป
อืม
เรื่อยๆแล้วก็แต่ว่าจริงๆแล้วอยากอยากทำภาพยนตร์ครับ
อืมจริงเหรอ
ใช่ครับอยากเปิดบริษัทภาพยนตร์ของตัวเอง
หรอหรอเออเออพี่อ๋อมก็อยากทำหนังนะเนี่ยอยากเป็นผู้กำกับหนังที่ตอนนี้ผู้กำกับหญิงที่ได้ออสการ์
ครับ อืมทำแน่ๆ
แล้วกำกับเองไหมอ่ะ
กำกับ อาจจะกำกับเองครับหรือว่าอาจจะรวมกับเพื่อนช่วยกัน
อ๋อช่วงนี้เอาอย่างนี้มันมีงานดีๆนะคะเป็นงาน World Expo นะคะที่เซี่ยงไฮ้อยากจะให้
อืม
แฟนๆ lovetaurant นะคะได้ไปดูกัน งั้นไปดูภาพพร้อมๆกันเลย
งาน World Expo ใกล้เข้ามาทุกทีอาคารศาลาไทยของเราตอนนี้นะคะก็เกือบเสร็จสมบูรณ์แล้วล่ะค่ะ
Ressemble, toi qui m'aimais,
อ๋อมเอาภาพบางส่วนมาฝากคุณผู้ชมให้ได้ดูกัน
moi qui t'aimais,
สัปดาห์หน้านะคะ มีอะไรมาอัปเดตกันต่อต้องคอยติดตามชมนะคะคุณผู้ชม
nous vivions les deux ensemble, toi qui m'aimais, moi qui t'aimais. Mais la vie sépare ceux qui s'aiment tout doucement, sans faire de bruit. Et la mer efface sur le sable les pas des amants désunis.